ได้ดูคลิปสั้นๆนะ เกี่ยวกับการแข่งฟุตบอล มีนักฟุตบอลกองหน้าสองคนเนี่ย บุกไปหรือเข้าไป ถึงหน้าประตู ของฝั่งตรงข้าม ฝั่งตรงข้ามหรือฝั่งตั้งรับนี่ก็ มีแค่กองหลังอยู่คนเดียว การที่ฝ่ายรุกเนี่ยก็มีสองคน กองหน้าเนี่ยของฝ่ายรุกเนี่ย คนที่ครองบอลอยู่ พอสบโอกาสก็ยิงประตูเข้าไปเลยยิงลูกฟุตบอลเข้าไป ปรากฏว่าประตูเนี่ยปัดออกมาได้ ทีนี้กองหน้าอีกคนหนึ่งเนี่ยซึ่งวิ่งมาคู่กันเนี่ย พอเห็นเช่นนั้นแกก็ไม่พอใจ โวยวายเพื่อน เพราะว่าก่อนหน้านั้นเนี่ยบอกให้เพื่อนส่งลูกมาให้เขา เขาจะยิงเอง แต่เพื่อนเนี่ย ไม่ส่งนะ กลับตัดสินใจยิงเองแล้วก็ปรากฏไม่เข้า แล้วฟุตบอลคนนั้นก็เลยโวยวายใส่เพื่อน ด้วยความโมโห คงโมโหที่ไม่ส่งลูก มาให้ตัวเองยิง นี้ระหว่างที่ นักฟุตบอลคนนั้นกำลังโวยวายใส่เพื่อนเนี่ย ไอ้ลูกฟุตบอลเนี่ยที่โกปัดออกมาเนี่ย มันก็ ตรงมาที่ตัวเขาเลยกระเด็นมาที่หน้าเขาเลย แต่เขาไม่เห็นนะ เพราะเขามัวแต่โวยวายใส่เพื่อนที่ ไม่ส่งลูกให้เขา ก็กลายเป็นว่า ทั้งที่ลูกเนี่ยมันกระดอนมาอยู่หน้าเขาแล้ว แต่เขาไม่ฉวยโอกาสยิง ถ้าเขายิงก็คงเข้านะเพราะว่าโกก็ล้มลงแล้ว แต่ทำไมเขาไม่ยิงเพราะเขาไม่เห็นทำไมไม่เห็นเพราะว่าใจเขาเนี่ย หรือความสนใจเขาไปอยู่ที่ เพื่อนที่ เตะบอลไม่เข้าแล้วก็ไม่ส่งลูกให้เขาด้วย คลิปสั้นๆนี่มันก็ ให้ข้อคิดที่ดีนะ ว่า ถ้าเราไปมัวจดจ่ออยู่แต่ความผิดพลาดของเพื่อนหรือของคนอื่น เราก็ ไม่สามารถทำหน้าที่ของตัวเองได้ดีแล้วฟุตบอลคนที่สองเนี่ยถ้าเขาไม่มัวแต่โวยวายใส่เพื่อนด้วยความฉุนเฉียว ก็คงจะเห็นนะบอลเนี่ยมันกระดอน ตกมาที่ หน้าเขาแล้ว แล้วถ้าเขาใส่ใจเพียงพอเนี่ยเขาก็เตะบอลเข้า นะ ถ้าเขาไม่ตื่นตกใจซะก่อน และเรื่องนี้มันก็ชี้เห็นนะว่า เราจะมองว่าเป็นเพราะมัวไปจดจ่อใส่ใจอยู่กับความผิดพลาดของเพื่อน ก็เลยลืมทำหน้าที่ของตัว ก็กลายเป็นว่า ไปต่อว่าเพื่อนสุดท้ายตัวเองก็ พลาดเหมือนกัน มองในแง่หนึ่งเนี่ย นักฟุตบอลคนที่สองเนี่ยก็คงจะโมโหนะ โมโหที่เพื่อนเตะไม่เข้า รู้สึกเสียดายโอกาสมากนะ โอกาสทองแบบนี้เนี่ย มันมีไม่บ่อย แต่การที่เขามัวแต่เสียใจโอกาสทองที่หลุดลอยไป มันก็ทำให้เขาไม่เห็น ว่าโอกาสทองเนี่ยมันมาอยู่ข้างหน้าเขาแล้ว เวลานั้นวินาทีนั้นเนี่ย เพื่ออย่างนี้คือว่า มัวไปโมโหโกรธาหรือเสียโอกาสเสียใจกับโอกาสที่หลุดลอยไป ซึ่งเป็นอดีต การที่ไปมัว เสียใจกับโอกาสทองที่หลุดลอยไปก็ทำให้ ไม่เห็นโอกาสทองที่มัน เกิดขึ้นอยู่ต่อหน้าแล้ว อันนี้เขาเรียกว่า ไม่ได้ทำปัจจุบัน ให้ดีที่สุด เราไม่ได้ยินคำว่าทำปัจจุบันให้ดีที่สุดเนี่ย มัน มันชี้เห็นได้เลยนะจากคลิปเนี่ย ถ้าชายคนนั้นเนี่ยนักฟุตบอลคนที่สองเนี่ยไม่มัวแต่เสียใจไม่มัวแต่โมโห ความผิดพลาดที่เกิดขึ้นเมื่อ สองสาม วินาทีที่แล้ว เขาก็จะทำหน้าที่ของเขาในปัจจุบันขณะหรือว่าใช้โอกาสทองที่เกิดขึ้นในปัจจุบันขณะ ได้เกิดให้เกิดประโยชน์อย่างเต็มที่ คนเราเนี่ยมักจะพลาดโอกาสทอง หรือปล่อยให้โอกาสทองหลุดลอยไปทั้งที่มันมาต่อหน้าแล้วเนี่ย เพราะมัวแต่ไปเสียอกเสียใจหรือโมโหโกรธากับ ความผิดพลาดในอดีต หรือว่า ไปโมโหไปเสียใจกับโอกาสที่ มันหลุดลอยไปเมื่อ ไม่กี่ วินาทีที่ผ่านมา การอยู่กับปัจจุบันการทำปัจจุบันให้ดีที่สุดเนี่ยมัน มีความหมายแบบนี้ด้วยนะ ก็คือว่าอย่าไป มัวเสียอกเสียใจหรือไปโมโหโกรธากับ สิ่งที่เกิดขึ้นในอดีตแม้มันจะไม่ควรเกิดขึ้นเลย แต่ถ้ามันเกิดขึ้นแล้วก็ต้อง อย่าไปหมกมุ่นกับมันมาก เพราะถ้าไปโมหมกมุ่นเสียใจโมโห ก็อาจทำให้เรา ปล่อยโอกาสทองที่มันมาลอยอยู่ตรงหน้าแล้วเนี่ย ให้หลุดไป ในชีวิตจริงของคนเราเนี่ยก็เป็นอย่างนี้บ่อยนะ เราจะไม่ทันสังเกตหรือว่าไม่ได้ใคร่ครวญเพียงพอ อย่าง คุณแม่คนหนึ่งเนี่ยจะเรียกอาม่าก็ได้ แกก็รักลูกมากนะ เก็บหอมรอมริบ เพื่อจะให้เป็นทุนรอนของลูก สามคน เมื่อ โตขึ้น แต่ก็แกเกิดพลาดนะ เงินที่เก็บหอมรอมริบมาได้นี่เอาไปลงทุน ทางธุรกิจ แล้วปรากฏว่ามันเกิดผิดพลาดขึ้น เงินสูญหมดเลย ก็กลายเป็นว่าไม่มีเงินเหลือ สำหรับ จะให้ลูก เมื่อ โตเมื่อเรียนจบเมื่อมีอาชีพ ก็กลายเป็นว่าลูกก็ต้องพึ่งตัวเองแล้ว ไม่มีเงินของแม่ที่จะมาช่วย สนับสนุน แม่ก็เสียใจนะไม่น่า ตัดสินใจผิดพลาดเลยโทษตัวเอง หมกมุ่นครุ่นคิดอยู่ในความผิดพลาดในอดีต จนกระทั่ง ไม่ได้ ดูแล หรือให้เวลากับลูก เพียงพอ มิหนำซ้ำพอหมกมุ่นครุ่นคิดกับความผิดพลาดในอดีตก็กลายเป็นโรคซึมเศร้า ก็กลายเป็นว่าแทนที่จะช่วยลูก ให้มีชีวิตที่ มั่นคงก้าวหน้าก็กลายเป็นภาระให้กับลูกอีก นะ อันนี้เรียกว่ามัวไป จมอยู่กับอดีต ซึ่งเป็นความผิดพลาด ถอนใจไม่ขึ้นจาก เรื่องราวในอดีต สิ่งที่ ควรจะทำในปัจจุบันก็เลยไม่ได้ทำ หรืออย่างมี คุณแม่คนหนึ่งนะ เสียสามีไป สามีก็เป็นคนดีมาก เป็น Family Man และที่สามีเสียเนี่ยก็เพราะว่า โรคที่เกิดขึ้น นะซึ่งมันก็มีอาการมาก่อนแล้ว แต่ว่า ตัวภรรยาไม่ทันสังเกต ทั้งที่ก็เป็นพยาบาล กว่าจะรู้ตัวโรคก็ลุกลามแล้วคือมะเร็ง แล้วก็มันก็ลามเร็วมาก สุดท้ายสามีก็ตาย ผู้เป็นภรรยาก็เสียอกเสียใจมาก นอกจากเสียใจเพราะสูญเสียคนรักแล้วยัง รู้สึกผิดโมโหตัวเองที่ ไม่พาสามีไปรักษา ตั้งแต่เนิ่นๆ ซึ่งที่จริงก็ไม่แน่ใจนะว่าแม้จะรักษาตัวแต่เนิ่นๆจะรักษาหายหรือเปล่า เพราะมะเร็งก็เป็นโรคที่รักษายากอยู่แล้ว บางโรคแม้จะรู้ตัวแต่เนิ่นๆก็ ช่วยอะไรไม่ได้มาก นี่เธอก็เอาแต่เศร้าเสียใจ แล้วก็นึกถึงสามี ยอมรับไม่ได้ที่สามีจากไป จมอยู่กับความคิดถึงสามีจนลืมไปนะว่าตัวเองมีลูก ลูกสาวอายุสิบสอง ลูกสาวกำลังต้องการความรักการดูแล ความใส่ใจจากผู้เป็นแม่แต่ผู้เป็นแม่ไม่สนใจลูกสาวเลย ไปมัวเสียอกเสียใจกับ เรื่องราวในอดีต หรือไปมัวคิดถึงคนที่ กลายเป็นอดีตไปแล้ว แต่คนที่ยังอยู่ในปัจจุบันที่ยังต้องการความรักความดูแลของแม่แม่ไม่สนใจเลย ก็น่าเป็นห่วงแล้วว่าลูกสาวนี่จะลงเอยอย่างไรนะเพราะว่ากำลังเข้าสู่วัยรุ่น อาจจะโผล่ไปหาเพื่อนที่ไม่ดี หรือ ไปทำอะไรที่มัน แย่กว่านั้นก็ได้ เพราะขาดความอบอุ่นความรักที่ควรจะได้รับจากแม่ อันนี้ก็เรียกว่า ผู้เป็นแม่เนี่ยไม่ได้ทำปัจจุบันให้ดีที่สุดนะ เพราะไปจมอยู่กับอดีต ปัจจุบันการทำหน้าที่ปัจจุบันที่ดีที่สุดนี่ก็รวมถึง หน้าที่ที่ มีอยู่ในปัจจุบันรวมทั้งคนที่ เรารักที่เขารอคอยการดูแลความเอาใจใส่ของเรา บางครั้งเนี่ยเราพลาดโอกาสดีๆนะที่มันมีอยู่ต่อหน้าแล้วเพราะว่า ไปมัวแต่นึกถึง สิ่งที่ไม่ควรเกิด นะที่เพิ่งเกิดขึ้น ยังมีบางคนเนี่ยไป ไปกราบสักการะสังเวชนียสถาน ไปถึงพุทธคยาแล้ว แทนที่จะจิตใจจะเกิดความปิติ อิ่มเอิบนะที่ได้มาอยู่ณสถานที่ที่ มีความศักดิ์สิทธิ์มีความสำคัญ กลับไปจะให้หมกมุ่นไปกลับไปจะให้หมุนให้หม่นมัว หรือขุ่นมัว เพราะอะไรนะเพราะก่อนที่จะ ไปที่พุทธคยาเนี่ย หน้าพุทธคยาก็มีขายของ มีขายของที่ระลึก เยอะแยะไปหมด เธอก็เห็นของชิ้นหนึ่งน่าสนใจ ราคาสามร้อยเธอก็ต่อเลยร้อยเดียว พอซื้อมาแล้วพบว่าเพื่อนเขาซื้อได้ถูกกว่านะซื้อได้ห้าสิบ ห้าสิบบาท โอ้ย ทั้งโมโหทั้งเสียใจนะ ว่าทำไมเนี่ยเราซื้อแพงกว่าเขา ใจที่หม่นมัวใจที่ขุ่นมัว นะ ทำให้เมื่อมาถึงเจดีย์พุทธคยาแล้วก็ ไม่ได้เป็นบุญเป็นกุศลอะไรเลย นะ ทั้งที่โอกาสที่จะมากราบสักการะ มหาเจดีย์พุทธคยาไม่ใช่มีง่ายๆถ้าจะเมื่อมาถึงแล้วเนี่ยถ้าทำใจให้เป็นบุญเป็นกุศลนี่ก็จิตก็จะมีความอิ่มเอิบ หรือเพียงแค่ทำใจให้ว่างๆนะ บุญบุญก็จะเกิดขึ้นกับใจของตัวแต่นี่ไปมัวนึกถึง เรื่องในอดีต ไม่กี่นาทีที่ผ่านมา แทนที่จะปล่อยวางเออ ซื้อของแพงกว่าเพื่อน เพื่อนซื้อห้าสิบเราซื้อร้อยก็ช่างมัน เราทำปัจจุบันให้ดีที่สุดก็คือการอยู่กับเบื้องพระพักตร์ การอยู่ต่อหน้าพระพักตร์ อยู่ต่อหน้าเจดีย์พุทธคยาด้วยใจที่อิ่มเอิบ อันนี้เราพลาดโอกาสดีๆนะ ทั้งๆที่มาถึงเจดีย์พุทธคยาก็ไม่ใช่เรื่องง่าย ที่จริงอย่าว่าใดเลยนะบางคนเนี่ยอยากจะไปดูคอนเสิร์ตนะ อุตส่าห์ตั้งหน้าตั้งตารอคอยที่จะไปดูคอนเสิร์ต นะของดารานักร้องที่ ตัวเองนิยม แต่ว่า ก่อนที่จะไปถึงเนี่ยเกิดเรื่องนะที่ทำให้หงุดหงิดรำคาญ ก็คือว่าเพื่อน นะ ผิดนัด นัดกัน ออกเดินทางสี่โมงเย็นนะปรากฏว่ากว่าจะมาก็ สี่โมงสิบห้า สี่โมงครึ่ง นะก็ทำให้ นะไปถึง สถานที่จัดงานคอนเสิร์ต ช้ากว่ากำหนดเล็กน้อย จิตใจที่ขุ่นมัว โมโหหงุดหงิดที่เพื่อนผิดนัดเนี่ยก็ทำให้ พอมาชมคอนเสิร์ตก็ไม่ได้มีความ สุขสดชื่นอะไรเลยไม่ได้เบิกบานอะไรเลย นี่เลยเพราะใจมันยังไปอยู่กับอดีตอยู่นะ ยังไปหมกมุ่นอยู่กับความผิดพลาดของเพื่อนที่เขา ผิดนัดมามาช้ามาสาย ถ้าเป็นอย่างนี้กันเยอะนะ ไม่รู้จัก ไม่รู้จักอยู่กับปัจจุบัน ทำให้สิ่งดีๆที่มันอยู่ต่อหน้าเรา เราไม่ได้ประโยชน์จากมันเลยหรือทำให้พลาดโอกาสที่จะได้รับสิ่งดีๆจาก สิ่งที่อยู่เบื้องหน้าเรา มีคนหนึ่งนะ ไปเที่ยวกับเพื่อนเนี่ยจะไปดู พระอาทิตย์ตกนะ ที่ ที่มหาสมุทรอินเดียนะตรงประเทศประเทศศรีลังกามันมีเมืองเมืองนึงชื่อเมืองกอง เป็นเมืองที่อยู่ริมทะเล พระอาทิตย์ตกนี่สวยมาก นะ เพราะว่า ข้างหน้าเนี่ยคือทะเลไม่ใช่ทะเลธรรมดานะเป็นมหาสมุทรอินเดีย พระอาทิตย์ตกเนี่ย สวยมากในช่วงนั้น ปรากฏว่า คณะทัวร์เนี่ยมัวช้อปปิ้งเพลินนะ ช็อปตามรายทาง ซื้อชาบ้างซื้อโน่นซื้อนี่บ้างกว่าจะไปถึงชายหาด พระอาทิตย์ก็ จมหายไปซะแล้ว ไม่ได้เห็น พระอาทิตย์ตกโอ้โมโหมากนะ เสียดายนะไม่ได้เห็นพระอาทิตย์ตก จนลืมมองไปว่าเนี่ย ตอนนั้นเนี่ยฟ้าเนี่ย มืดนะ ดาวระยิบระยับเลย ถ้าไม่มัวแต่โมโห ที่เพื่อนมัวแต่ช้อปปิ้งหรือถ้าไม่มัวแต่เสียใจที่ไม่ได้ดูพระอาทิตย์ตก ลองหันมาเปิดใจเปิดตาดูท้องฟ้า ในคืนนั้นเนี่ยมันจะเห็นว่าโอ้โหมันสวยงามมาก ดวงดาวระยิบระยับนะเห็นทางช้างเผือกด้วย แต่ไม่เห็นนะนะเพราะว่า มัวแต่โมโหมัวแต่หงุดหงิด เสียใจที่ไม่ได้ดู พระอาทิตย์ตกดิน ผ่านไปเป็นชั่วโมงแล้วก็ยังไม่ ยังไม่ไม่คลายความรู้สึกนั้น มันก็เลยมีคำพูดว่าเนี่ยอย่ามัวแต่เสียใจ อาลัยพระอาทิตย์ตกดินเพราะว่าน้ำตา มันจะทำให้มองไม่เห็น ความงดงามของดวงดาวที่ระยิบระยับ ในท้องฟ้า ก็เป็นคำเปรียบเปรยที่ดีนะ เสียใจอาลัย ที่พระอาทิตย์ตกดินเร็วเกินไปหรือไม่ได้ดูพระอาทิตย์ตกดิน ก็เลยเป็นอุปสรรคทำให้ ไม่สามารถจะมองเห็นความงดงามของท้องฟ้า ยามค่ำคืนได้ ในการที่คนเราเนี่ยมัวแต่ อาลัยเสียใจหรือขุ่นมัวกับเหตุการณ์ในอดีตเนี่ย มันทำให้เรา พลาดโอกาสทองที่ปรากฏอยู่ต่อหน้าแล้วหรือว่า ทำให้เราละเลยบกพร่อง ในสิ่งที่เราควรทำ ในเวลานั้น ที่จริงเวลาปฏิบัติธรรมก็เหมือนกันนะ เวลาปฏิบัติธรรมหลายคนเนี่ยจะมีความ จะเกิดความรู้สึกหงุดหงิดมากเลยนะ เพราะว่า ตั้งใจว่าจะไม่เผลอ จะไม่ไหลไปตามความคิด นะ แต่ว่า พอมันคิดทีไรก็เผลอทุกทีลืมตัวทุกที คิดยาวเลยนะ กว่าจะรู้ตัวก็ คิดไปแล้วสิบเรื่อง ตั้งใจว่าเนี่ย ฉันจะไม่เผลอแบบนี้อีกแล้ว แต่พอเดินไปได้ไหมเดินไป เดินจงกรมได้ไม่กี่ไม่กี่รอบก็เอาอีกแล้ว หรือว่ายกมือสร้างจังหวะ ไม่ทันไม่ทันไรแล้วก็ไปอีกแล้ว พอรู้ตัวเขาเนี่ยก็จะเสียใจมันเราเผลอเราพลาดได้ยังไง เอาแต่ ตำหนิตัวเอง โทษตัวเอง ในการทำอย่างนี้นะก็เรียกว่า ไม่ได้อยู่กับปัจจุบันละ เพราะว่าถ้าหากว่าเราอยู่กับปัจจุบันเนี่ย มันจะผิดมันจะพลาดยังไงก็ช่างมัน มันจะผิดมันจะพลาดจะเผลอยังไงก็ช่างมัน เริ่มต้นใหม่ทุกครั้ง ไม่มามัวเสียใจว่าทำไมพลาดทำไมเผลอ เมื่อกี้คิดอะไรทำไมถึงคิด การเจริญสติเนี่ยมันเป็นโอกาสที่จะฝึกให้เราเนี่ย ปล่อยวางอดีต แล้วกลับมาอยู่กับปัจจุบันได้อย่างรวดเร็วทันท่วงที แต่ใหม่ๆเนี่ยนิสัยเดิมๆมันยังมีอยู่นะ มันก็จะเป็นอย่างนี้แหละมาเสียใจมาโมโหทำไมเรา ถึงไปใจลอยทำไมเผลอไหลไปตามความคิดแบบโน้นแบบนี้ ขณะที่ตำหนิตัวเองก็กำลังเดินอยู่แต่ไม่รู้ว่าเดินนะ กำลังเดินอยู่ก็ไม่รู้ว่าเดินกำลังสร้างจังหวะอยู่ก็ไม่รู้ว่าสร้างจังหวะเพราะว่ามัวแต่ตำหนิตัวเองกับความผิดพลาดในอดีตเมื่อไม่กี่วินาทีที่แล้ว แต่ต่อไปมันจะเห็นเองนะว่าเอ้ยนี่เรา เผลอไปแล้วนะ การเจริญสติมันจะสอนให้เราปล่อยให้เราวาง ความผิดพลาดความเผลอในอดีต เพื่อเราจะรู้จักคำว่าช่างมันช่างมันเผลอก็ช่างมันผิดก็ช่างมัน เราจะเริ่มต้นใหม่เร็วขึ้นเร็วขึ้นเรื่อยๆอยู่กับปัจจุบัน และถ้าเราทำให้เป็นนิสัยเนี่ยทำบ่อยๆเนี่ย ถึงเวลาทำงานก็ดีถึงเวลาเกี่ยวข้องกับผู้คนก็ดีถึงเวลาที่ไปใช้ชีวิต นะ ในโลกกว้างก็ดี มันจะมีความผิดพลาดอะไรมันจะมีความสูญเสียอะไรเกิดขึ้น เราก็จะ ปล่อยวางมันได้เร็ว เราจะไม่มัวจมอยู่กับเหตุการณ์ในอดีตจนกระทั่งลืมหน้าที่ที่ควรทำในปัจจุบัน หรือลืม ที่จะ หาประโยชน์จากสิ่งดีๆที่เกิดขึ้นในปัจจุบัน อดีตมันก็มีประโยชน์นะถ้าเรารู้จักใช้ แต่ส่วนใหญ่เนี่ย เรามัวแต่ปล่อย ปล่อยให้มันกักขังหน่วงเหนี่ยว จิตใจของเรา จนไม่สามารถที่จะ ทำหน้าที่ในปัจจุบันได้ หรือทำให้เราพลาดสิ่งดีๆที่ เกิดขึ้นในปัจจุบัน จริงๆไม่ใช่เฉพาะ สิ่งไม่ดีที่เกิดขึ้นในอดีตนะ สิ่งดีๆที่เกิดขึ้นในอดีตเราก็ต้องรู้จักปล่อยรู้จักวางบ้าง ไม่งั้นมันก็จะเป็นตัวขัดขวางการทำปัจจุบันให้ดีที่สุด อย่างเช่นนะปฏิบัติธรรมเมื่อวานนี้เราปฏิบัติได้ดีมากใจสงบมันรู้สึกตัวมากเลย นะ แล้วเราก็ เพลินหรือว่าเกิดความติดใจ ในภาวะอารมณ์แบบนั้น อยากให้มันเกิดขึ้นอีกในวันนี้ แต่พอทำวันนี้แล้วมันไม่ไม่ได้อย่างที่ เหมือนเมื่อวานก็เกิดความหงุดหงิดเกิดความ ไม่สบายใจเกิดความไม่พอใจบางคนทุกข์มากเลย ทั้งที่สิ่งที่เกิดขึ้นในวันนี้มันก็ไม่ได้แย่อะไร นะแต่เป็นเพราะว่าไป ไปติดใจกับอารมณ์การปฏิบัติของเมื่อวาน แล้วก็อยากให้มันเกิดขึ้นในวันนี้ ไอ้ความอยากให้มันเกิดขึ้น วันนี้อย่างที่เป็นเมื่อวานเนี่ย มันก็แสดงว่าเราไม่ได้อยู่กับปัจจุบันแล้วนะ ถ้าอยู่กันอยู่กับปัจจุบันนะมันก็ต้อง วางให้หมดนะ เมื่อวานนี้เป็นอย่างไรดีหรือไม่ดีก็เป็นเรื่องของเมื่อวานวันนี้เราจะอยู่กับปัจจุบัน ทำปัจจุบันให้ดีที่สุด นะ แล้วเราก็จะพบว่าถ้าเราวาง เหตุการณ์ภาวะอารมณ์ที่เกิดขึ้นเมื่อวานนี้ได้ ไอ้การปฏิบัติวันนี้เนี่ยมันก็จะ เป็นไปได้อย่างราบรื่นแม้มันจะมีความคิดฟุ้งซ่านบ้าง มีความคิดผุดขึ้นมาบ้างมันก็ไม่ใช่เป็นปัญหา นะเพราะว่า หน้าที่ของเราคือว่ารู้ทัน ความคิดและอารมณ์ที่เกิดขึ้นในปัจจุบัน นะไม่ไม่ไปอ้อยอิงหรือติดใจหลงไหลอยู่กับ สิ่งที่เกิดขึ้นเมื่อวานนี้หรือว่าเมื่อวานซืน มันก็ยังทำให้การปฏิบัติของเราเนี่ย นะนอกจากเป็นไปด้วยดีแล้ว ก็ยังทำให้ ไม่หงุดหงิดหัวเสีย ที่มันไม่เป็นเหมือนอย่างเหมือนเมื่อวาน เมื่อวานจะดีหรือไม่ดีก็ช่างมันปล่อยวางได้ แล้วต่อไปเราก็จะเรียนรู้วิธีการยอมรับนะยอมรับทุกอย่างที่เกิดขึ้นในปัจจุบัน รวมทั้งยอมรับอะไรก็ตามที่เกิดขึ้นในอดีต ถ้าเรายอมรับสิ่งที่เกิดขึ้นในอดีตได้ไม่ว่าจะเป็นความผิดพลาดในอดีต หรือว่า สิ่งดีๆที่ สูญเสียไปในอดีตถ้าเรายอมรับได้การที่ใจเราจะอยู่กับปัจจุบัน หรือว่าเดินหน้าต่อไปอย่างที่เขาหมายหมายเขาเรียก move on เนี่ย มันก็ทำได้ง่าย เราสามารถจะทำปัจจุบันให้ดีที่สุดได้ด้วยการที่เรายอมรับ ไม่ว่าอะไรก็ตามที่เกิดขึ้นในอดีตจะดีหรือไม่ดี ยอมรับมันได้เราก็จะเดินหน้าต่อไปได้ สามารถที่จะ ทำปัจจุบันให้ดีที่สุดได้